เราจะมาทากันแดดลูเซนนะคะ เป็นตัว test อยู่นะทุกคน ตอนนี้กำลังแบบว่า มีคนอยากได้เยอะนะ แล้วก็ทุกคนเชื่อไหมว่าการทากันแดดลูเซนนะคะ มันทำให้แบบว่าเหมือนปรับสภาพผิวเราอะให้มีความแบบว่า ขนาดแบบว่า คือตอนแรกอะทาแล้วก็ว่าสวยใช่ไหมสวยแล้วใช่ไหมพอหลังจากทาเสร็จแล้วอะทุกคนเชื่อไหมว่ามันเหมือนทา cushion เลย แล้วเวลาล้างหน้าออกเชื่อไหมว่าเฮ้ยตกลงนี่เป็นกันแดดจริงปะเนี่ย แล้วแบบทาไปแล้วว่ามีความรู้สึกแบบว่า หน้ามันแบบว่า มีความเป็นแก้วเป็นแสง มีความแบบว่าเหมือนขออาวอขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยตกลงเป็นกันแดดหรือว่าเป็นตัวบำรุงคะ หรือว่าเป็นกันแดดพร้อมบำรุงอะไรเงี้ยนะทุกคน เนี่ยทารอบดวงตาได้ไม่แสบนะคะ ทารอบดวงตาได้นะคะ ไม่แสบเลยดูทุกคนดูเนี่ยดูความเห็นไหมพอเขาเซ็ตตัวไปแล้วอะคือไม่ต้องทา cushion ค่ะ เราสามารถที่จะลง blush เขียนคิ้วทาปาก แล้วก็ออกไปข้างนอกได้นะ ทุกคนดูความเบลอรูขุมขนนะ ดูความเงา ดูความฉ่ำเดี๋ยวต้องรอให้เซ็ตตัวก่อนนะคะ เนี่ยเราจะสวยยิ่งกว่านี้อีกทุกคน รอได้เลยนะ รอได้เลย แล้วก็ป้ายยากันทุกวันเลยนะตอนนี้